พลอย ภัทรากรเอาผิดสื่อชาวเน็ตกล่าวหาเป็นมือที่3ล่าสุดช่วงบ่ายวันนี้ 9 ธันวาคม 64 มีรายงานว่าดาราสาวพลอย ภัทรากรได้เดินทางเข้าพบตำรวจพร้อมเพื่อนอีก2คนโดยปฏิเสธไม่ขอให้สื่อมวลชนทำข่าวแต่อย่างใด แหล่งข่าวเปิดเผยว่าเบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้สอบถามข้อมูลหลักฐานที่ผู้เสียหายรวบรวมมาให้แต่ยังไม่ชัดเจนว่ามีสำนักข่าวใดบ้างและคนที่แสดงความเห็นในลักษณะที่ด่าว่าดูหมิ่นเกลียดชังมีจำนวนมากน้อยเพียงใด จึงแนะนำให้บันทึกลงประจำวันไว้ก่อนแล้วกลับไปรวบรวมมาให้ชัดเจนอีกครั้งและให้ไปแจ้งความสน.ทองหล่อท้องที่ที่ผู้เสียหายทราบเหตุโดยทางปท.จะช่วยในการตรวจสอบการนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วส่งต่อให้สน.ทองหล่อดำเนินคดีตามที่ผู้เสียหายประสงค์จะเอาผิดต่อไป ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ